อันนี้ห้องนั่งเล่นของคูก้าใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ ใช่ ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ใช่
วันนี้ทำไมไม่ไปทำงานกับป๊าป๊าครับ วันนี้ทำไมไม่ไปทำงานครับ
ไม่จะไปเลย
จะไปแต่ป๊าป๊าไม่รอใช่ไหม
อาบน้ำ
ให้ป๊าป๊าควักไปเลยไม่ต้องล้างหน้าอาบน้ำ
ก็ไม่ต้องแบบว่าไม่อยู่ก็จะเป็นห้องกระโดดแทลมโพลีน
อ๋อเวลาป๊าป๊าไม่อยู่น้องก้าเอาแทลมโพลีนลงกระโดดเหรอคะห้องนั้น
แล้วห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนนอนได้ สี่คนนอนสลับหัวกัน
นอนได้2 คน <laughs> นอน4คน
นอนสลับหัวกัน
อันนี้ห้องนอนหนูกับห้องพี่เก่งใช่ไหม
นอนได้สองคน
พี่เก่งไปบวชเณรน้อย ไปบวชเรียนที่วัดเล่งนยี่2
ไม่ใช่ไปบวชเรียนที่วัดท่าไม้
วัดเล่งนยี่ตอนนี้ครูก้าเลยนอนคนเดียวใช่ไหมห้องนี้ คุณแม่เอาตู้กั้นจริงๆมันเป็นห้องไม่ได้กั้นห้อง อ่ะ โอ้ที่นอนยังไม่เก็บเลยครับผ้าห่มยังไม่พับเลยครับ
ยัง
เพิ่งตื่นเหรอครับ เหรอครับ
นอนหลับนานด้วย
เหรอครับ <laughs> เอาแทลมโพลีนในห้องป๊าป๊าออกมาข้างนอกเร็ว
เนี่ย
อ๋อ เวลานั้นครูก้าก็เอาแทลมโพลีนมากระโดดตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นห้องนอนป๊าป๊า ป๊าป๊านอนห้องนี้อ้าวแล้วอะไรห่อผ้าอ้อมอยู่เนี่ย ครูก้าลูกโป่งห่อไว้เหรอ <laughs>
ก็เอาออกไม่ได้
อันนี้เป็นห้องนอนป๊าป๊าอันนี้เป็นโต๊ะทำงานป๊าป๊า คอนโดน้องก้าแบบว่าไม่ได้ตกแต่งอะไรก็ซื้อของเข้าใส่แบบนี้ไม่ได้จัดเฟอร์นิเจอร์เพราะมันรก ลูก อันนี้ห้องนอนป๊าป๊า ช่วงโควิดต้องแยกกันนอน ป๊าป๊านอนในห้องนี้
ไม่ใช่ต้องช่วยกันนอน ไม่ได้แยกกันนอน
อันนี้เป็นครูก้านอน คุณแม่ก็จะปูที่นอนนอนตรงนี้เลย แยกกันอยู่คนละมุม แล้วคุณแม่ก็ไปกักตัวมา1 เดือน